มาพบกันอีกครั้งนะคะ เรามีเมนูมานำเสนอค่ะ ต้มผักกาดดองกระดูกหมู วันนี้เราจะต้มหม้อใหญ่เลยนะคะ ใช้งบประมาณเพียงแค่ 244 บาทจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า นำผักกาดดองมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ ส่วนน้ำผักกาดดองเราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับน้ำซุปอีกทีค่ะ ผักกาดดองที่เราเลือกใช้ในวันนี้ จะเป็นผักกาดดองที่ดองด้วยน้ำซาวข้าว ไม่ได้ใส่หัวเชื้อนะคะ ผักของเราเลยจะมีรสชาติเค็มนิดๆ เปรี้ยวนิดๆค่ะ รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ เราเลยไม่ได้นำผักกาดดองไปล้างน้ำทิ้งก่อนนะคะ นำรากผักชีมาทุบๆแล้วมัดไว้นะคะ ตั้งเตาเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกสักพักนะคะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะต้มต่อไปอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ พอเราต้มไปครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตักหมูขึ้นมาล้างน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้ไขที่ติดกับกระดูกหมูนะคะ ล้างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต้มต่ออีกรอบนึงค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำซุปที่ใสนะคะ ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ วิธีนี้ค่ะ เราจะทำการตั้งหม้อใหม่นะคะ โดยใส่น้ำลงไปต้มใหม่ค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำต้มกระดูกหมูเดิมนะคะ รากผักชีที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเราใส่กระดูกหมูที่เราต้มไว้ครั้งแรกเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยผักกาดดองเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการปรุงกันเลยค่ะ เกลือค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงชูรสค่ะ ซุปก้อนค่ะ น้ำดองผักกาดค่ะ ตัวนี้ที่เราให้เก็บไว้ตั้งแต่ต้นที่ยังไม่ให้ทิ้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะทำให้ต้มซุปของเรามีความกลมกล่อมขึ้นนะคะ นำมะระมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เราจะใส่มะระลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะไปตัดรสชาติเปรี้ยวและเค็มของผักกาดดองนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้นค่ะ นำมะระใส่ลงไปเลยค่ะ มะระเราจะใส่หลังจากที่เราต้มผักกาดดองไปแล้วประมาณ 30 นาทีนะคะ ใส่ตามลงไปทีหลังค่ะ มะระจะได้ไม่เละนะคะ เราจะต้มต่อไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้บ้านไหนชอบทานน้ำซุปเยอะๆนะคะ สามารถเติมไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะหลังจากนี้เราจะไม่เติมนะคะ จะทำให้น้ำซุปจืดค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมงนะคะ ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ จากนั้นเรามาทำการเตรียมหั่นผักชีกับต้นหอมรอเลยนะคะ ต้มผักกาดดองของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราตุ๋นมาได้ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ต้มผักกาดดองกระดูกหมูของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มผักกาดดองกระดูกหมูของเราในวันนี้ค่ะ 1 หม้อใหญ่พูนๆเลยนะคะ ใช้งบประมาณเพียงแค่ 244 บาทค่ะ ใช้กระดูกหมูไป 1 กิโลนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ น้ำซุปหวานๆ น้ำใสๆนะคะ น้ำไม่ขุ่นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook จุดเตาเข้าครัว สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า